โอ้ยกระโปรงเปิด โอ้ยกระโปรงเปิด กระโปรงเปิด กระโปรงเปิด กระโปรงเปิดหมดเลย Come on, little thing. Come on, look at your skirt. One, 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 one. กระโปรงเปิด เดี๋ยวกระโปรงเปิดเลยน่ะว้ากระโปรงฉวยหมด Hello, princess. Hello, princess. Hello, little princess. Look at that. ก็ได้ชุดสวยจังเลยก็ได้ชุดสวยจังเลยเนี่ยโอเค อาจารย์ก็ได้ชุดสวยจังเลยนะคะ ได้ชุดสวยจังเลยนะคะ โอ้ยเมื่อย